อยู่ Okinawa มาหลายวัน เริ่มคิดถึงอาหารไทยกันบ้างหรือยังคะวันนี้เราพาไปลอง
วัน
3 ร้านอาหารไทยใน Okinawa ที่อยากบอกเลยว่าอร่อยเหมือนได้บินกลับบ้านชั่วคราว เตรียมจดพิกัดกันไว้ได้เลยนะเริ่มกันที่ร้านแรกเปาเปาไทย
เริ่ม
Restaurant พิกัดอยู่ที่อเมริกันวิลเลจหาไม่ยากค่ะ
พิ
มีลานจอดรถใกล้ๆร้านเดินไม่กี่ก้าวก็ถึงสะดวกสุดๆเมนูอาหารไทยที่นี่จะไม่ได้เยอะมากนะคะ
เมนู
แต่เมนู basic อย่างกะเพราต้มยำผัดไทยมีให้ครบ เราสั่งมาหมดเลยบอกเลยว่ารสชาติคือไทยแบบ soft ๆไม่ได้จัดจ้านมากแต่ช่วยให้หายคิดถึงรสชาติบ้านเราได้ดีเลยร้านต่อไปคือร้านกะเพราคิทเช่นหรือครัวกะเพราอยู่ใจกลางย่านนาฮาเลยเจ้าของร้านเป็นคนไทยด้วยพูดคุยกันสนุกสุดๆร้านนี้เมนูเยอะมากแต่เราขอเลือกเมนู
ร้าน พี่ พูด ร้าน
basic ก่อนใครอยากได้รสเผ็ดแบบไทยแท้อย่าลืม
ใคร
request เชฟได้เลยนะว่าขอเผ็ดแบบไทยๆรับรองว่าได้ความแซ่บถึงใจแน่นอน
รับ
ใครพักโซนนี้ต้องลองให้ได้เลยนะสุดท้ายที่อยากแนะนำก็คือร้านสยามปิ่นโตใกล้มหาวิทยาลัยริวกิวที่จอดรถของที่ร้านด้วยสะดวกมากของร้านและพี่ๆในร้านเป็นคนไทยทั้งหมดเลยการอบอุ่นเหมือนมาทานข้าวบ้านเพื่อนเมนูเยอะมากจนเลือกไม่ถูกคนญี่ปุ่นก็ชอบร้านนี้กันเยอะนะคะเพราะรสชาติคือไทยแท้จริงๆมั่นใจในเชฟได้เลย
ร้าน อยู่ มี เจ้า บริ เม คน คะ มัน
ว่าเราจะได้รสชาติอาหารไทยที่ถูกต้องเมนูที่อยากแนะนำของที่นี่คือข้าวไก่ย่างค่ะ
และ
ไก่ย่างหนังกรอบมากเนื้อนุ่ม
ค่ะ
ย่างหอมกำลังดีคู่กับน้ำจิ้มคือทีเด็ดมากใครมาเที่ยว
กิน ใคร
Okinawa หลายวัน แล้วเริ่มคิดถึงอาหารรสชาติไทยๆ save คลิปนี้แล้วปักหมุดตามมาได้เลยค่ะอร่อยทั้ง
กด อร่อย
3 ร้าน สะดวกร้านไหนไปร้านนั้นได้เลยรับรองว่าหาย
รับ
homesick แน่นอนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะคะ
ฝาก
แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย